คั่วพริกพี่น้อง คั่วพริกจะตำต้มปลาช่อน ป่นปลาพี่น้องป่นปลา ปลาหน้าพี่น้องปลาหน้า ง่ายๆขัวหัวหอมกระเทียมพี่น้อง หัวหอมกระเทียม เพื่อตำป่นด้วยพี่น้อง ตำป่นปลา ใส่กระเทียมลงไป แค่นี้ก็เด้อจ้าเดี๋ยวป่นแล้วสิเรียกมากินนำกันเด้อจ้า